นี่โซเรียวคุณมายุมิไปกินปลาไหลที่ไหนมาเนี่ย ออกแรงไม่ยั้งเลย ถือว่าเป็นคู่รักดุเดือดแห่งปีอุ้ยเห็นแล้วสยอง ทะเลาะกันหรือเปล่า
ยังไม่ ถ้าทางเหนื่อยนะอยากจะพักก่อนไหม
ไม่ค่ะ
อาจิเมะ
ฝีมือดีขึ้น แต่ขาดพลังที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้
ฉันมีพลังต่อสู้กับคนพาลเสมอ
พลัง ไม่ใช่แรงอารมณ์นะจ๊ะ
ก็คุณหาเรื่องแกล้งฉันเพราะไม่พอใจผู้กองยูจิ
คุณคิดเองทั้งนั้นแหละ
หรือไม่จริง
งั้นผมขอคิดเองบ้าง ที่คุณพูดถึงอากิโกะ ก็เพราะคุณหึง ถ้าเหนื่อยเนี่ยพักบ้างก็ได้นะ
ฉันมาซ้อมเคนโดตามหน้าที่แล้ว กรุณาให้คนของคุณไปส่งฉันที่บ้านด้วย
มายุมิ มายุมิ มายุมิ
คุณผู้ชมค่ะ แม้ว่าณเดชน์และญาญ่า เอะ ดูจะเน้นเสียงร้องเกินจริงไปสักนิด แต่ในเรื่องฝีมือการเล่นเคนโดทั้งคู่ถือว่าไม่ธรรมดา
บ้านทูนี่
เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะ
อะไร เย็น
โอเคของคอที่จะโยนดาบให้เอาของคอนี่นะที่ดันขึ้นมานะ เอา ทิ้งเลย เอามาอันนี้เอาปลาไปเลยเอาไปชิ้นมา โอเคพี่ โอเคโอเค
แอะแอะ ไม่ธรรมดาจริงๆทั้งลืมท่า
เหนื่อยค่ะ
ทั้งเหนื่อย ทั้งหอบ ทั้งเจ็บแขน ถามคำเดียวไหวไหมคะ
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา
คือการที่เราต้องปลดปล่อยพลังที่อยู่ข้างในตัวเราค่ะแล้วเขาก็บอกไม่ได้ด้วยว่าเสียงมันต้องเป็นแบบไหนมันต้องมาจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้นทุกคนถึงจะได้ยินพี่ณเดชน์แบบ <laughs> เสียงสูงมากหนูรู้สึกอายเลยค่ะตอนที่หนูทำใช่ไหมคะเสียงหนูจะต่ำต่ำกว่าของพี่ณเดชน์เยอะมาก
ผมก็ต้องหาเสียงผมเองนะช่วงแรกๆก็แบบว่าเสียงแบบเสียงหลงหน่อยแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เออไม่มันไม่ค่อยเหมาะก็เลยแบบเออให้เสียงมันแบนๆหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เล่นเคนโดจริงๆเนี่ยเวลาเขาร้องเขาร้องเสียงจริงๆนะคือร้องด้วยการข่มขู่เป็นการข่มขู่คู่ต่อสู้แล้วก็สร้างกำลังใจให้กับตัวเองผมเสียงสูงไปหน่อย
เหนื่อยจริงค่ะหนูแบบนับถือเลยคนที่เขาแบบว่าแบบเล่นเคนโดเป็นกีฬาค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใช้เท้าใช้ร่างกายตลอดเวลาค่ะเหนื่อย ชุดร้อนด้วยค่ะใส่หน้ากากด้วย
ก็เลยแบบว่าจะมีเรื่องการเหนื่อยล้าอะไรอย่างนี้ด้วยเหงื่อทั้งเหงื่อออกทั้งอากาศร้อนอะไรเงี้ยมันก็เลยเพลีย แต่ก็สู้ตายกันสู้ตาย
訪れた春の風、春の匂い、暖かい桜並木、揺れる木漏れ日浴びて落ちてくる花びらを。
一つだけ捕まえたら世界中でただ一人あなたに出会えた気がしたよ。声に声に出した瞬間、桜のように消えてしまったの。夢みたいだった。届かない想いは。